เพชรท่าหลวงเกียรติจำรูนครับของพันตำรวจเอกจำรูนคำมาครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติสระบุรีครับ
มาดูกันครับ ประเภท มะขามข้อเดียวนี่อยู่ที่ฝ่ายแดงครับสูงยาวเข่าแหลมนะ
นี่ครับ
น้ำเงิน
ประเภทจอมยุทธตุยนุ้ยอีกลายครับ ลุ้นอยู่หน้าจอครับคุณอาจศึกงามสมภพเสียต้อม สิบเจ็ดธันวาคมจัดในครับ ขยับขยับ ซ้ายเพชรหลวง ขวามาเพชรหลวงเอ๊ะทำ
เอา เราดูแบบประเภทดูเดือดเรามาดูแบบรอจังหวะครับ คู่นี้ใครจะแซง กรรมการก็รีบเร่งครับ ออกได้ออกแม่ แม่เพชรหลวงซ้าย เพชรหลวงถีบซ้ายหน้า ยิ่งชก โอเค
นี่ครับจิ้มทองไปเพชรท่าหลวง ซ้ายแล่ซ้ายสองเมตรครับ
โอ้โห
นี่ครับดึงไม่พ้นครับโดนซ้ายหน้าของเจ้าเพชรท่าหลวงไปครับ สัญญาณเตือนแล้วครับอยู่ที่ซีโฟแล้วครับอย่างนี้ครับ ดูครับขวาไปซีโฟ ขวามาครับซีโฟครับ หุกซ้ายวางขวาแม่นี่ครับ ขวาขวาอีกแล้วครับแม่สะดุ้งครับ โอ้นี่ครับ ยางแตกเลยครับซีโฟครับ